ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา คำนี้เราได้ยินกันในท้องถิ่นของเราทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ค่อนข้างเกือบทุกวันใช่ไหมครับไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาวันนี้ ผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยเก็บมาแล้วเอามาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาหมายถึงว่าบางครั้งการจะทำอะไรก็แล้วแต่เราอย่าประมาทในการดำเนินชีวิต อย่าประมาท ในสิ่งต่างๆวันนี้ เราร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี สุขภาพมั่นคง ทุกคนมั่นใจตัวเองในอย่างนั้น เราเป็นคนหนุ่มคนสาวหรือคนที่กำลังจะเข้าสู่บั้นปลาย เมื่ออายุท่านยังไม่ถึงเจ็ดสิบปีเมื่อท่านมีโอกาสมีเวลามีความสามารถท่านหารายได้เก็บเงินสะสมบางคนอาจจะมีเงินเยอะ ในธนาคารแต่ท่านหารู้ไหมว่าเงินนั้นเมื่อท่านป่วย ท่านต้องจ่ายให้กับโรงพยาบาล จริงอยู่สามสิบบาทรักษาทุกโรคแต่สามสิบบาทไม่ได้รักษาให้หายขาดจากทุกโรคโดยเฉพาะมะเร็ง ค่าคีโมยาค่อนข้างที่จะแพง แล้วเงินท่านหามาทั้งชีวิต นะครับเมื่อท่านไม่ เก็บออมส่วนหนึ่งมาฝากไว้กับประกันชีวิต สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของท่าน ซื้อค่ารักษาพยาบาลหรือซื้อป้องกันมะเร็งไว้ซื้อทุนหลักซื้อป้องกันมะเร็งซื้อค่ารักษาไว้วันนี้ท่านจ่ายแค่หลักพันหลักหมื่นตามช่วงของอายุ แต่ท่านปกป้องมีรายได้มีค่ารักษาพยาบาลถึง หนึ่งล้านบาทห้าล้านบาทสิบล้านบาท เนี่ยครับทำไม เรามีโอกาสมีเวลาความสามารถ เมื่อท่านเห็นตัวแทนท่าน เป็นความโชคดีของท่านที่ท่านได้มีโอกาสที่เขาจะเล่าในเรื่องของโรคร้ายแรงให้ท่านฟัง วันนี้ ท่านอาจจะกลัวแต่เรื่องของโควิดไปไหนก็กลัวไปในที่ชุมชนแต่สิ่งที่ท่านดำเนินชีวิตความเป็นอยู่ของท่าน การดำเนินชีวิตก็คือการอยู่การกินผักในตลาดที่เราเห็นสวยๆงามๆเราอยากจะซื้อมากินใช่ไหมครับถ้าผักสวยๆงามๆไม่ไม่สวยไม่งามมาพวกหนอนจับอะไรเราก็ไม่อยากจะซื้อกินใช่ไหมครับแต่ตัวที่มีหนอนจับนั่นก็คือปลอดภัยที่สุด ตัวในผักไหนที่มันสวยๆงามแมลงไม่ตอมหนอนไม่จับ นั่นแหละ อันตรายมาก ตัวที่มีอันตรายก็คือตัวที่มีหนอนจับแมลงตอมนั่นนะครับปลอดภัยที่สุด นะครับวันนี้ ท่านทำประกันชีวิตไว้แล้วหรือยัง นะครับวันนี้ผมพิทักษ์ชนทำไมต้องมาพูดช้าๆพูดให้ท่านฟังนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาบางคนนี่ผมเห็นรุ่นพ่อรุ่นญาติญาติรุ่นใกล้ๆกันหาเงินมาทั้งชีวิตมีเงินเป็นล้านแต่ต้องไปจ่ายให้กับค่ารักษามะเร็ง เนี่ยครับสิ่งที่ เราไปจ่ายทำไมเมื่อท่านมีรายได้ท่านก็ฝากไว้แค่ปีละ ไม่ต่ำกว่าหมื่นบาทหรือปีละหมื่นกว่าบาทหรือปีละสองหมื่นกว่าบาท ท่านมีค่ารักษามะเร็งเป็นถึงหลักสิบล้านบาท นะครับวันนี้เก็บมาเล่ามาฝากผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชย อยากจะมาให้ท่าน คิดถึงว่าไม่เห็นโลงศพ ไม่หลั่งน้ำตา ถ้าท่านไม่เข้าใจ ผมอาจจะพูดตรงนี้ผมไม่ได้พูดชัดเจน ท่านให้เบอร์โทรไว้ผมด้านล่าง หรือเข้าไปที่ inbox ผมจะไปชี้แจงให้ท่านทราบ หรือโทรคุยกับท่าน ให้ท่านได้เข้าใจว่าทำไมเราต้องทำประกันชีวิต ทำไมคนประเทศไทยถึงเป็นมะเร็งติดเบอร์หนึ่งของโลก เก็บมาเล่ามาฝากผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชย ขอฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ